สอนวาดชูก้าจากเรื่อง One Piece by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างใบหน้าเป็นทรงกลมอย่างนี้ค่ะ จากนั้นวาดกากบาทตรงกลางหน้า มาร์กจุดดวงตาไว้นะคะ สองข้าง แล้วก็วาดจมูกลงมาค่ะ และปาก จากนั้นวาดดวงตาทีละข้างค่ะ ขีดเส้นกรอบหน้าลงมาค่ะ วาดผมหน้าม้าลงมาที่จะบดบังคิ้วไปเลยนะคะ แนวเหนือดวงตาค่ะ จากนั้นเป็นแนวหมวกฮู้ดที่คลุมหัวค่ะ ร่างลักษณะหมวกฮู้ดลงมาเลยนะคะ ต่อด้วยตกแต่งเส้นผมนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มาวาดแว่นตาตรงที่คาดตาด้านนี้นะคะ จากนั้นวาดผมต่อค่ะ เป็นลักษณะลอนผมสั้นนะคะ ขีดลำคอลงมาค่ะ แล้วก็มาวาดโบที่ผูกจากฮู้ดนะคะ เป็นริบบิ้นฮู้ดค่ะ มาวาดส่วนขอบของฮู้ดนะคะ จะเป็นลักษณะของขนสัตว์นุ่มๆแบบนี้นะคะ เป็นขอบ จากนั้นวาดแนวหมวกฮู้ดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เติมหูนะคะ แบบนี้ค่ะทั้งสองข้าง จากนั้นวาดมงกุฎขึ้นไปค่ะ จากนั้นวาดเสื้อคลุมของชุดหมีนี้ลงมานะคะ วาดขอบชุดเดรสข้างในค่ะ ตรงนี้จะมีแขนนะคะ ที่จะมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะกินองุ่นในตะกร้าค่ะ วาดตะกร้าเล็กๆนะคะ ที่ใส่องุ่นตรงนี้ค่ะ วาดขอบของเสื้อคลุมชุดหมีค่ะ วาดมือที่จับตะกร้าตรงนี้ด้วยนะคะ วาดลายตะกร้าที่สานกันค่ะ วาดชุดเดรสลงมานะคะ ต่อผ้าคลุมข้างหลังลงมาค่ะ เป็นชุดคลุมด้านหลังแบบนี้นะคะ วาดเชือกที่ห้อยปอมๆจากการผูกโบตรงนี้ค่ะ ทยอยวาดรอยจุดให้ชุดนะคะ เรามาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือดินสอไม้สีดำ หรือจะเป็นปากกาลูกลื่นสีดำก็ได้ค่ะ ตัดตามเส้นที่เราร่างไว้นะคะ มารู้จักกับชูก้าคร่าวๆนะคะ ชูก้านั้นมีฉายาว่าเจ้าแห่งหมู่มวลตุ๊กตาค่ะ หรือ Queen of Doll นะคะ เป็นคนที่มีผลปีศาจโฮบิโฮบิค่ะ เป็นผลของเล่น มีความสามารถในการเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตทุกชนิดทั้งตัวและจิตใจให้กลายเป็นของเล่นไปตลอดกาลโดยไม่แก่และไม่ตายค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่มองค์กรใต้ดินแห่งเกาะเดรสโรซานะคะ และเป็นเด็กฝึกหัดของกลุ่มดองกี้โฮเต้โดฟลามิงโกค่ะ เป็นหน่วยพลังพิเศษนะคะ แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเธอจะเหมือนเด็กวัยประมาณ 10 ขวบนะคะ แต่จริงๆแล้วอายุจริงของเธอคาดว่าน่าจะประมาณ 22 ปีค่ะ แวบแรกที่เห็นชูก้าโผล่มาข้างๆโดฟลามิงโก หลายคนคงพอจะเดาออกว่าเด็กคนนี้ต้องไม่ธรรมดา และก็เป็นอย่างที่คิดค่ะ จุดเด่นของเธอก็คือกินองุ่นได้ตลอดเวลาและการสวมชุดคลุมที่ดูน่ารัก ส่วนจิตใจนั้นดูเหมือนว่าจะยังเหมือนเด็กที่เอาแต่ใจแล้วก็ขวัญอ่อนเมื่อเจอกับเรื่องไม่คาดฝันค่ะ ชูก้านั้นมีบทบาทในแผนการของดองกิโฮเต้แฟมิลี่มาอย่างยาวนานแม้ว่าเธอจะไม่มีความสามารถทางการต่อสู้นะคะ แต่ด้วยพลังพิเศษที่เธอมีจะทำให้เธอเป็นส่วนสำคัญที่โดฟลามิงโกจะขาดไม่ได้ค่ะ แล้วก็จะมีเทรโบคอยให้การคุ้มกันอยู่ไม่ห่างเพื่อไม่ให้เธอถูกลอบทำลายค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวของชูก้ามากกว่านี้นะคะ แนะนำให้ไปดู anime เพิ่มเติมและอ่านมังงะต่อได้เลยนะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดนะคะ ก่อนจะแยกย้ายกันไประบายสีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะชูก้าของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะ